ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะ ทุ่งนาจอนี่มือปราบนะคะ มี พญานาคปู่ศรีสุโธนะคะแล้ว
ออกจากที่นี่มาเกิดในโลก
ย่าศรีปทุมมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
ตอนนี้เร็วอยู่
รู้ว่าเจ็บพญานาคเหมือนที่บ้านเราไหมอ่ะ
ตอนนี้เร็ว
ที่ว่าช่างคนเดียวกันหรือเปล่า
งั้นคงจะลูกดู
มาวิดีโอ
เสร็จเลยพ่อปู่
มีย่าศรีปทุมมา
ใช่นี่ย่าศรีปทุมมา
ช่าง
ปู่โซซิ
ฝีมือเดียวกันอ่ะ
เจ็ด
หางเกี้ยวหาง
เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยเจ็ดเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครูเดียวกัน
น่าจะครูเดียวกัน
ครูเดียวกันครูเดียวกันครูพี่จ่อยครูเดียวกัน
ไม่ครูเดียวกันก็อาจจะเป็นช่างเดียวกันก็ได้
สาย
ไม่
ไม่
เดียวกัน
ช่างใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าครูเดียวกัน
เหรอ
ครูที่ครูเดียวกัน
แต่ว่าครูเดียวกัน
เจ็ดเดียวกัน
หน้าก็เหมือน
หน้าคล้ายๆ
หน้าคล้ายๆ
ก่อนก็เป็นลูกมือไงเป็นลูกมือแล้วต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นได้ทำด้วยตัวเอง
ใช่ครับแกก่อนจะเป็นลูกมือ
อ๋อ ตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยว เจ้าของบริษัท เจ้าของเถียงนา แต่ดีใจมากครับที่ลุงมา
พี่ จอนนี่เลย
ไอดอลของ
พี่อ๋อเลยครับ
พี่อ๋อนะครับ
อ๋อเนี่ยคนนี้เหรอ
พี่จอนนี่ครับครับ
อ๋อ โอ้
โอ้คนดังเจอกันเลยเอาแล้วครับงานนี้ ลุงพลเจอกับพี่จอนนี่ครับ
โอ้ยนี่ใจเหมือนกัน
ลูกหลานพญานาค
เตรียม
ตื่นเต้นมาก
อ่า
โอ้สวัสดี
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเหรอครับ
ฮัลโหล
มาเดคุณเลยบ่ หมกเลยบ่ครับ อ๋อ นี่ครับ กูนะ
อ่ะป้าหันผิดบอก
คุณพ้นเพิ่นมาเที่ยวนะครับ เชิญเชิญเชิญทางผิดเลย
อืม
กาแฟดีกว่าไอ้ผม
อ่
10 ปีครับไอดอล
อ่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้วันพี่อ๋อตัวใหญ่หรอ
เชิญ
ไอ้นะคะนี่
แอดมินมา อยากเห็นพี่จอนนี่นะครับ
พี่อ๋อ DIY ครับ พี่อ๋อ DIY
แต่ว่าที่เพิ่งถ่าย นกยูง
หืม
ดูแลตัวนี้
อะไรตัวนี้ไม่รู้รหัสอะมีรหัสไหม
ไม่มีรหัส
ครับ วันนี้นะครับ
นี่นะคะ เจ้าของทุ่งนานะคะ
กระแสดราม่าใดๆทั้งนั้นนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดอุบลนะครับซึ่งคนดัง
ข้างหน้า
เดินทางมาเที่ยวนะครับ เราก็ต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่แล้วครับณอุบลราชธานีที่นี่คืออุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเชิญนะครับ
อ้ายบังกล่องคอยมดซุมเจ้า
ไม่อยู่ข้างหน้าเขาจิมมี่
ซุมเจ้าบังกล่องคอย <laughs> ห้ามเดิน
คุยกับลุงพลจะเข้าเนี่ย
อ่า
เอามุมนี้มุมนี้ครับ มอดก้อนไม่อีกตัวได้มั้ย วันนี้ผมจะสัมภาษณ์และถามลุงพลแบบ
อ่า
ตรงไปตรงมานะครับ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับกระแสดราม่าหรือเรื่องราวใดๆทั้งสิ้นสิคุยกัน
เออ
ในฐานะคนอีสานบ้านเดียวกันเป็น
เหลือบ่
อ่า
ในทางหุ่นเริ่มห่อนแล้วยังทางตามห่อน
ก็ฝนตกอยู่2-3
พายุแน่บอก
มื้อแล้วครับ
พายุแน่บอก ว่าหันลุ่มแห้งเลยอยู่หน้าผม
เห็นเพิ่นว่า ก่อนเข้าอำเภอ พิบูลเนาะมาเมื่อกี้
ตะการ ตะการพี่บุญ
ก่อน3 กิโลเนี่ยเพิ่นบอกว่า ฝนมันตั้งเข้าหลายมื้อแต่ว่าฝนบ่ตก
แมนบ่หันลุ่มดิ
ผมมาฝนมานำเพิ่นว่า
แมน <laughs> เอาฝนมานำมาสั่นเนี่ย เป็น
ฝนตกแห้งนะครับเมื่อกี้เนี่ย
อะไร แน่นอนครับ
ครับ
กาไอเรื่องเล่าต่างๆนะครับกะผมบ่ได้บอกไม่ขออนุญาตพูดถึงนะครับมื้อนี้ขออนุญาตคุยกันในฐานะว่าพี่ๆน้องๆเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มื้อนี้โอ้ก็ทายได้ว่าเบื้องหลังเนี่ยทายมึงทายเบื้องหลังเนี่ย
อ่า
โอ้หลายบ่โลกูเห็นตั้งแต่อยู่ในข่าว
อ่า
โอ้ของจริงก็ได้นี่ตัวนี้
นี่ยังมาไม่หมดนะคะ
นี่เตียนหนึ่งครับ1 ใน 5ครับ
นี่ 1 ใน
นี่1 ใน 5 ใช่ค่ะ
5 เลยดิ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับมีกล้องยางน้ำก้นหลายปะนี่
จะเป็นความเคยชินครับเพราะว่า
เห็นว่าเคยชินเหรอเนาะ
ครับเพราะว่ามันก็เพิ่นก็อยู่ซ้ำเป็นครอบครัวเดียวกัน
น้ำพึ่งเรือพี่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ
ครับ ก็ในส่วนกระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปกระบวนการนั้นก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจทุกๆคนอยู่แล้วนะครับผมในฐานะผมก็เป็นคนสาธารณะคนหนึ่ง ส่วนลุงพลก็มาเป็นคนสาธารณะคนหนึ่งวันนี้ลุงพลเดินทางมา
ครับ
เที่ยวนะครับมาให้กำลังใจกันมีโอกาสผมก็เป็นคนนับถือองค์ปู่ย่าพญานาคนะครับเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นมาแต่ดึกดำบรรพ์โบราณกาลความเชื่อของชาวอีสาน
ครับ
ทุ่งนาของผมก็มีองค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมาตั้งปูเห็นบางหันผมแนบไปเห็นกราบไหว้ปู่ย่านะครับเนาะเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล
ครับ
นะครับมื่อนี้ที่ลุงพลกับป้าแตน ป้าแตนคุณป้าแตนก็มานะครับ นะครับเอาปากเนาะ เห็นแต่ในโทรทัศน์เห็นแต่ในสื่อนะครับเห็นแต่ในสื่อเห็นอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็เห็นตัวจริงแล้วรูปหล่อครับรูปหล่อนะครับไปเชิญด้านใน ครับ
เข้าไปได้ใช่ไหมครับ
มาเลยมาดิ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะช่อง
ทุกงานตอนนี้ คนยังมาเยี่ยม
ต้อนรับ
อ่า
จะได้กอดแกหรือเปล่าแกตัวเมียคุณ
โอ้มันเป็นกลายเป็นดารา
อืม
กอดลุงพลยังยากกว่าพี่จอนนี่
กอดลุงพลครั้งแรกไม่ตื่นเต้นแล้วกอดพี่จิมมี่
บรรยากาศสดๆที่ทุ่งนานะครับ
ไอ้บรรยากาศกองทัพนักข่าวเลย
ตอนนี้ไลฟ์สดคนดูพันกว่าครับ
ปิดเพลงก่อนเฮ้ยปิดเพลงก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ปิดเพลงครับ
อ๋อนี่นะคะ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ ด้วยกัน
เนี่ยครับ60 ไร่
น้ำพี่ออกแล้ว
กอดพี่จิมตอนนี้
เดี๋ยวจะกอดอยู่ตอนกลับ
กอดง่ายกว่าลุงนะลุง นี่ต้องใช้เวลา2-3 วันเลยนะจะได้กอด
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ชมนะครับ
มือไปโดน
ไม่เรามาแล้วกันเนาะ
อืม
โอ้นี่เป็น ทุ่งนาเนาะ
ปีแล้วครับ
สร้างเนี่ยเปิดได้7 เดือนเลย ผมปิดไปเดือนหนึ่ง นี่แหละเพิ่งเปิดได้ประมาณ7 เดือน8 เดือนนี่แหละ เพราะว่าผมปิดไปเดือนหนึ่งเจอวิกฤตโควิดที่กัน
ครับ
นะครับ แต่ก็ติดตามผมอยู่แม่นว่าหูสถานที่ท่องเที่ยวนี้แม่นว่า
ตลอดครับ
แม่นว่าหูจักซื้อจอนนี่แม่นว่า
ตอนแรกอยากมาแต่ไม่กล้ามาหาพี่เจนนี่อยากจะมาดูแค่พ่อปู่
ไม่เป็นไร มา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 
เพราะว่าเราก็ยังมีงานหลายภารกิจหลายอย่างมันก็เลยมันเป็นเรื่องที่
ใช่ครับ
มันบ่ทันกระจ่าง
อ่า
พอเราเริ่ม มีข่าวโค้งว่าเราเฮ็ด ได้มาถึงขนาดนี้แล้ว
อ่า
ก็ได้รับคำแนะนำ จากหลายๆคนอยู่
อ่า
อยากเอามาเปิด
อ่า
ว่าที่จะนี่มาฝากไปเลย
อ่า
มัน
อ่า
เพิ่นถึงผ่านจุดนี้มาได้
ครับ
ก็เลยพากันมา
ครับ
ที่แรก
เสื้อ
บ่คิดว่าสิไป ที่อื่นนะ
อ่า
คือคิดตั้งใจจะมาอุบลแต่
ยังไม่รู้จุด
ตกลงกันระหว่างทาง
อ่า
พอแวะปั๊มแล้วก็ตกลงกันว่า เดี๋ยวจะไปซิเลอร์มื้อนี้นะ
อ่า
ไปอุบลแต่รู้ว่าจะมาอุบลแต่บ่รู้จะไปตรงไหน
ก็เลยมานี่
ครับ
ขอบคุณหลาย
ก็เลยคุยกันว่าเขาคุยกันว่าหรือว่าจะไป มือปราบจนนี่มันมีปู่ศรีโธอยู่นั่น
ครับรู้แล้วครับนี่รู้กันแล้วครับว่าข่าวดีของเราคือได้สร้างปู่ต่อครับ
ก็ยังมาจาก ที่บอกว่าผมมันเป็นปู่ปาริจิตนาคราช
ครับ ปู่ย่าเนี่ยเพิ่นจะสอนในเฮาทำความดี ประกอบคุณงามความดี
ครับ
คันเฮามีความจิตใจตั้งมั่นอยู่ในความดีความสิ่งดีๆมันสิตามมาเอง แต่คันเฮ็ดบ่ดี ทุกอย่างเพิ่นก็สิทำลายเฮาเองนั่นแหละผมเชื่อเรื่องนี้เพราะคนอีสานบ้านเฮามันมีความเชื่อฮีต12คอง14
ครับ
บาปบุญคุณโทษนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเฮานั่นแหละคือกันล่ะคือผมก็ผ่านหยังมาหลายผ่านมา คือกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ในส่วนของ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นกด้วยนะ
อะไรกันนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับนี้
คะสวัสดีค่ะ
อ๋อพูดอะไรกันนะครับ